สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาปอกจำปาดะให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกนี้ประมาณน้ำหนักกิโลกว่าๆนะคะไม่ถึง2กิโลนะเป็นจำปาดะพันธุ์พญาวังนะคะลูกค้าพันธุ์พญาวังนะ เวลาน้องสุกนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมฟุ้งนะคะ แล้วก็เปลือกนะจะกดนิ่มแบบนี้นะคะ ลูกค้าเริ่มกดนิ่มแบบนี้นะก็คือกำลังพอดีทานนะคะเดี๋ยวให้พ่อค้าปอกให้ลูกค้าดูเนื้อข้างในนะ ว่าเป็นยังไงนะคะจำปาดะรอบเก็บอันนี้นะคะด้านหลังเลยจะเป็นไซส์2กิโลกับ3กิโลนะคะลูกค้าสนใจนะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้านะคะลูกค้ากดสั่งได้ที่ตะกร้านะไซส์ใหญ่สุดนะคะจะเป็นไซส์5กิโลนะคะบางล็อตจะได้ไปประมาณ 1-2 ลูกนะคะไซส์3กิโล4กิโล5กิโลบางล็อตอาจจะได้ไปประมาณ 1-2 ลูกนะถ้าเป็นทองตาตาลเนี่ยไซส์ลูกจะใหญ่นะคะทอง3กิโลก็คือ1ลูกเลย4กิโลก็คือ1ลูกเลยนะคะแต่ถ้าเป็นพญาวังนะคะพญาวังพันธุ์นี้นะหรือว่าขวัญสตูลนะคะไซส์ต่อลูกเนี่ย3กิโลอาจจะได้ไปประมาณ 1-2 ลูกนะคะ3กิโล4กิโลอาจจะได้ 1-2 ลูกนะเดี๋ยวมาดูเนื้อข้างในกันนะคะ ให้พ่อค้าปอกดูเนื้อข้างในกันนะเดี๋ยวให้พ่อค้าปอกเนื้อให้ดูกันนะคะ ลูกค้านะ จำปาดะพันธุ์พญาวังนะคะ เปลือกกดนิ่มนะคะ ลูกค้าเวลาสุกพร้อมทานนะ เปลือกน้องจะกดนิ่มแบบนี้นะคะ
การปอกจำปาดะนะครับ ก็คือเราจะกรีดจากขั้วนะครับกรีดจากขั้วมาจะที่ก้นตรงนี้นะครับ เป็นแนวยาวใช้ปลายมีดกรีดลงลึกประมาณสัก7มิลนะครับหรือ1เซนนะครับ แล้วก็มีดลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากนะครับลากเลย นี่ครับ ก็จะมีรอยกรีดขึ้นมาครับรอยกรีดนะครับ จะมีรอยกรีดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็แหวกรอยกรีดนี้นะครับ ถ้าเปลือกนิ่มแล้วมันก็จะแหวกได้ครับ อันนี้มันหำนิ่มนะครับครับ
เนื้อข้างในเป็นเนื้อเหลืองทองนะคะ ลูกค้าพญาวังนะเนื้อเหลืองสีทองนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะลูกค้า
เป็นยังไงครับ
เนื้อประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าดูใกล้ๆนะเนื้อเหลืองสีทองนะคะพญาวังนะคะเขาลือล่ำลือกันนะคะว่ามันจะมีกลิ่นหอมนะคะหอมกว่าจำปาดะชนิดอื่นนะพญาวังนะคะแล้วก็รสชาติจะหวานเข้มนะคะ เนื้อยุ่มกำลังดีนะคะลูกค้าสนใจนะคะสอบถามได้นะคะลูกค้าจำปาดะสดจากสวนนะคะจำปาดะสวนเมืองตรังค่ะ